เรื่องที่จะต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง คือเรื่องของชุดตรวจ Rapid Antigen Test คือตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการปลดล็อกให้เราไปหาซื้อตามร้านขายยาที่มีเภสัชกรได้แล้ว แต่มีคนบางส่วนนะคะ ที่ก็เอาแบบง่ายๆซื้อออนไลน์
ครับ
ด้วยการไปสั่งซื้อตามร้าน pre-order ทั่วๆไป และตอนนี้เห็นหลายร้านนะคะ pre-order จากเกาหลี
อืม
ที่เกาหลีเขามีชุดแบบนี้ตรวจ ชุดแบบนี้ขายตามร้านทั่วๆไปมันหาซื้อได้ง่าย ก็จะมีร้านที่รับ pre-order บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดรับ pre ชุดนี้นะ เอามาจากเกาหลี Made in Korea ใครต้องการเนี่ยส่งมาโอนเงินมาเนี่ยนะคะ ทางองค์การอาหารและยาพบการโฆษณาเปิดรับ pre-order ชุดตรวจโควิด Home Test นำเข้าจากเกาหลีค่ะ ทาง Facebook นะคะที่ทางอย.ตรวจเจอเนี่ยชื่อร้านก็คือ @SirStoreThailand นะคะ โดยระบุว่าชุดตรวจนี้ได้รับการรับรองจากรัฐบาลเกาหลี และองค์การอนามัยโลกเรียบร้อยแล้วใช้เวลาเพียง 15 นาทีก็รู้ผล ทางอย.ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ พบว่านี่เป็นข้อมูลลวงนะคะเนี่ยค่ะหน้าตาของกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณเจอข้อมูลแบบนี้หรือว่าหน้าตากล่องแบบนี้เนี่ยอย.บอกว่าตรวจสอบแล้วเป็นข้อมูลลวง เนื่องจากชุดตรวจโควิด -19 Home Test ดังกล่าว ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.เลยค่ะ จึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อซื้อชุดตรวจนี้มาใช้นะคะ เพราะมีความเสี่ยงที่จะแปลผลผิดพลาด ซึ่งขณะนี้อย.ได้อนุญาตชุดตรวจโควิด -19 มากกว่า 240 รายการ ครอบคลุมทั้งการตรวจหาสารพันธุกรรม ตรวจแอนติเจน ตรวจหาภูมิคุ้มกัน และเขาไม่แนะนำให้ ใช้ชุดตรวจ เองนะคะ มันก็อาจจะเกิดการแปลผลที่ผิดพลาดได้
ครับคือมีคนไปว่าอย.อีกว่า ก็เกาหลีเขารับรองแล้วอย.จะต้องมาอะไรอีกล่ะ
ก็อันนั้นของเกาหลีอะค่ะ มันไม่เหมือนของไทย
ประเด็นคือว่าหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าเกาหลีรับรองเนี่ยรับรองจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับยิ่งไปองค์การอนามัยโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
คือไปซื้อร้านขายยาอย่างน้อยเนี่ยร้านขายยาไม่กล้าขายสิ่งที่ ผิดกฎหมายคืออย.ไม่ได้รับรองอย.
ค่ะ
ต้องตรวจเนี่ยมีต้อง240กว่าชนิดเนี่ยไปหาซื้อได้ตามสะดวกเลยเนี่ยนะครับและที่สำคัญอย่างที่เขาบอกคือ
ใช่เดี๋ยวนี้ซื้อง่าย
เราได้รู้ที่มาที่ไปว่าเราซื้อตรงนี้จากที่ไหนกรณีที่มันมีปัญหา
ค่ะ แล้วเวลาผ่านอย.เนี่ย มันก็จะมีฉลากอะไรที่มันมีภาษาไทย ให้คำแนะนำถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
การอ่านผลการอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราจะได้ไอ้นี้ได้แล้วร้านขายยาที่มีเภสัชเขาจะได้แนะนำเราในเบื้องต้นว่าวิธีการใช้ยังไงการอ่านค่ายังไง